ไอ้พวกที่กำลัง
ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาตามเก็บคลิปนะคะ ในส่วนของงานวางเครื่องยนต์นะคะคันนี้ก็เป็นแบบเดิมๆสีเดิมๆมานะคะคันนี้ลูกค้านำมาวางเครื่องยนต์อีซู 3,000 เทอร์โบนะคะ ก็เก็บรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะมา ทำรูปภาพ before ก่อนที่จะออกมาเป็น สีสันแบบนี้นะคะ ก็คันนี้นะคะ แต่งเติมทำอะไรกันไปบ้างนะคะ ก็คันนี้ทำสีใหม่นะคะทำสีใหม่ในส่วนของตัวหัวท้ายกระบะนะคะ พูดง่ายเลยคือทำสีใหม่ทั้งคันนะคะ แล้วก็วางเครื่องยนต์อีซู 3,000 เทอร์โบนะคะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของชุดอุปกรณ์นะคะ ในส่วนของตัวกระจกนาซา ไฟด้านบนตัวมิชลินนะคะ ตัวนี้เพิ่มเติมกันเข้ามานะคะ คันนี้เป็นอีแตน6ล้อดำนะคะ วางเครื่องยนต์อีซู 3,000 เทอร์โบนะคะคันนี้ แล้วก็ตกแต่งในส่วนของตัวงานสี แล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวระบบเบรกจิฟฟี่ด้วยนะคะ ติดตั้งระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ เดินวางท่อไอเสียกันใหม่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเช็คเดินเข้าไฟนะคะ ตัวไฟนะคะ ไล่ระบบไฟกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ลวดลายโทนสีนะคะ ลูกค้าขอมานะคะ หลังจากที่เรา เดินระบบไฟ วางเครื่องยนต์ ติดตั้งระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ สี ทำให้ใหม่ทั้งคัน พร้อมเคลือบให้ไปอีกนะคะ แล้วประกันความเงาเลยนะคะ จัดให้แบบสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ในส่วนของตัวงานวางเครื่องยนต์ ก็สามารถโทรหรือ นำรถเข้ามาติดตั้งกับเราได้นะคะ อยากแรงทักมาได้เลยนะคะ อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ รับวางงานเครื่องยนต์นะคะ จาก1สูบมาเป็น4สูบนะคะ อยากแรงทักมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0892411962 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ 0806630489 นะคะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนตัวกระจกอะคริลิกด้านหน้าด้วย ก็จะมีในส่วนของตัวคือวางเครื่องยนต์ 3,000 เทอร์โบติดระบบเบรกจิฟฟี่ แล้วก็ติดตั้งกระจกด้านหน้า แล้วก็กระจกนาซา แล้วก็ต่อท้ายด้วย คือคันนี้ลูกค้า turn เครื่อง turn เกียร์นะคะ เบ็ดเสร็จจบแล้วคันนี้นะคะ งบอยู่ที่ประมาณ 140,000 นิดๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือลูกค้าค่อนข้างที่จะทำหลายรายการนะคะ ก็เลย จะ ราคาเพิ่มเข้าไปอีกนะคะแต่ถ้าลูกค้า วางในส่วนตัวงานเครื่องยนต์เฉยๆนะคะก็จะมีตั้งแต่รุ่นตัว 88 นะคะ Isuzu 88 นะคะคันนั้นนะคะก็ turn เครื่อง turn เกียร์นะคะลูกค้าจะเพิ่มเงินอยู่ประมาณ 37,000 บาทนะคะแล้วถ้าเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ 3,000 เทอร์โบนะคะก็เพิ่มเงินอยู่ประมาณ 47,000 บาทประมาณนี้นะคะในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะไม่ได้รวมในการ ตัวอื่นๆนะคะถ้ายังไงสนใจนะคะก็กิ้งก้างโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะคะ คันนี้เราก็วางเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ก็ ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะคะก็เตรียมคืนส่งให้กับทางเจ้านายกันนะคะก็คืองานของเรานะคะถ้า ได้นำเข้ามาแล้วนะคะเราก็จะทำการวางให้เลยนะคะไม่ได้ให้มาจอดนานนะคะ ก็เราจะมีในส่วนของตัวทีมช่างที่เป็นในส่วนตัวงานเครื่องยนต์นะคะ รับรถรวดเร็วทันใจนะคะในส่วนของตัวเครื่องยนต์เราก็จะเซตความพร้อมให้ด้วยนะคะกับเครื่องทุกๆตัวนะคะ เราจะนำเข้ามาไล่น้ำก่อนนะคะถ้าเครื่องไม่มีปัญหา แรงน้ำ แรงดันไม่ขึ้นก็ถือว่าโอเคเครื่องของเราผ่านก็ นำขึ้นมาเช็คกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็กำลัง ไล่นะคะไล่ระบบไฟเข้าวงจรในส่วนตัวเครื่องยนต์อยู่นะคะ โอเค กระจกตัวนี้ลูกค้าก็เพิ่มเติมเข้ามานะคะอะคริลิกด้านหน้าก็เพิ่มเติมกันเข้ามานะคะด้านไฟข้างบนก็เพิ่มเติมกันเข้ามาเช่นเดียวกันเนาะ โอเค ออกมาแบบ หล่อๆกันเลยโอเคงั้นฝากติดตามไว้ด้วยนะคะกับเราทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะสนใจในส่วนของตัวงานวางเครื่องยนต์ก็ นำเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ